โอ้
โอ๊
ย
ยเราไม่ได้ขโมยอะไรเลย
ใช่ ปล่อยพวกเราไปเถอะ
ไม่ปล่อยไปนั่งอยู่เงียบๆไปเลยไป
เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ยเฮ้ยพี่เคสมันไม่แหลมแล้วอะ จะทำยังไงดีเนี่ย
มันได้แค่นี้เองอะ
Brianna. นี่ ดูเหมือนบ้านนี้มีของเยอะเลยนะ นี่ ดูสิ
ของอย่างเยอะไปไปไป
โอ้ ดูของทั้งหมดนี่สิ
เยอะมาก
เร็วๆ
เอาไปขายนี่คือแบบได้เงินเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ได้ไหมอะเอาได้ไหมอะ ว้าวว้าว
ฮัลโหล มีโจรขึ้นบ้านเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวตำรวจจะไปจัดการให้เลยค่ะ
ได้ของเยอะเลย
โอ้นี่
อุ้ย
มีมอเตอร์ไซค์ด้วยอะ
เอาไหม
เอา
เอาด้วยเหรอ ไหวอะนี่คือเต็มมือแล้วนะ
หยุดนะ โอ้ยจะไม่ได้ขโมยอะไรเลย
โอ้โห หลักฐานเต็มไปหมดเลย นี่เหรอไม่ได้ขโมย ไปเข้าคุกซะเถอะ
โอ้ย
ไป
ไม่นะ
ไป ไปมาด้วย แกมาด้วย แกมาด้วย มา
โอ้ย
ตามข้ามาเร็วๆ
โอ้ย
อยากเป็นขโมยดีนะ เข้าไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อยากเป็นขโมยก็ต้องอยู่ในนี้แหละ
โอ้
โอ้ยเราไม่ได้ขโมยอะไรเลย
ใช่ ปล่อยพวกเราไปเถอะ
ไม่ปล่อย อยู่เงียบๆเราไปนั่งอยู่ตรงโน้นไป
ไม่ได้ขโมยอะไรเลย
ไม่ได้ขโมยได้ยังไงไปเลยไปนั่งอยู่ตรงนู้นเงียบๆเลยไปเข้าไปเข้าไป
แล้วเนี่ยทำไมต้องติดด้วยกันด้วยเนี่ยแยกไม่ได้หร่อ
เอ อใช
ไม่ได้ เดี๋ยวพวกแกหนี
ไม
โอ้ไม่
่ ปล่อยแล้วนะนะนะ เราแค่ยืมของเฉยๆเขาให้ยืม
ไม่ไปอยู่เงียบๆไป ไม่ไปนั่งอยู่เงียบๆไปเลยไป
นี่หนูชอบพี่เคนนะแต่ไม่ได้ขนาดนี้หรอก
ก็ใช่ไงเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย พี่เคส
อะไร
นี่
ทำไม
พี่เคสเคยเห็นในหนังไหมอะ ที่เขาเปิดล็อกกับอันเนี้ย
กิ๊บอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอเฮ้ยมา
เดี๋ยวเราลองกับ
อ่ะของมีก่อน
ตรงนี้ก่อนนะ
ของมีก่อน ได้ไหมอะ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
โอ
เฮ้ย
เคได้แล้ว เดี๋ยวเปิดพี่เคส
ได้ไหม
เฮ้ยได้แล้วอะ นี่หนูสุดยอดมากเลย
โอเคแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถออกไปจากที่นี่อ่ะ
งั้นลองทำกับล็อกนะ
ได้ไหมอ่ะ
มันใหญ่เกินไปอ่ะพี่เคส มันไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เราจะทำยังไงดีเนี่ย
ไม่อยากอยู่ที่นี่อึดอัดก็ไม่รู้
ไม่มีที่นอนด้วย
เราต้องคิด
เราต้องคิด เฮ้ยเพื่อนๆตอนนี้นะคะเราก็
ติดอยู่ในกล่องกระดาษคุกเราก็ไม่สามารถออกไปได้นะคะทุกคนแต่ก็คือไม่เข้าใจก็คือไม่ได้ขโมยบอกไม่ได้ขโมย
ไม่ขโมยเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเราสามารถ ออกจากนี้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าวิธีของบีโดยการเอากิฟนะคะมาไข
นี่กิบกิบ
แต่ว่าตอนนี้คือเราไม่มีอะไรเลยนะคะทั้งหมอนก็ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
เลย แข็งมากเลยต้องอยู่นี่กี่ปีกี่เดือนเนี่ย
ใช่แล้วก็หนาวมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่เคท เราต้องหาทางออกนะ
ใช่ยังไงเราก็ต้องหาทางออกยังไงพี่เคก็ไม่อยู่ยังไงวันเดียวพี่เคก็ไม่อยู่ยังไง
ไม่อยู่
ตอนกลางคืนยังไงเราก็ต้องออกไปให้ได้ไม่เกินพรุ่งนี้
ใช่
ผู้คุมมะ
เฮ้ย
มันคืออะไร
นี่คือกล่องอะไรเหรอคะ
อยากรู้เปิดดูเอา ไปละ
ไอ้งูหรือเปล่า
คิดป่ะ
หนูใส่ไว้ในของผมนะ เอา กิ๊บหายไปไหนอะ กิ๊บ
อยู่นี่อยู่นี่
คืออะไรเนี่ย
ทิชชู่
ทิชชู่
อ๋อโอเคปวดฉี่
แล้วเราจะฉี่ตรงไหนเนี่ย
อันนี้ไปสีฟัน
สีฟันโอเค
สีฟัน
กล่องอะไรเนี่ย
เพื่อ
เพื่อ
อย่างนี้เหรอเจ็บไหม
อาจจะเป็นต้มหูก็ได้
โอเค อันนี้อะไรอ่ะ
ดักเทป เพื่ออะไรเนี่ย หมอน แล้วดินสอ
ปากกา ถุงขยะ
อันนั้นที่นอนเหรอ
โอเคเราก็ต้องทำที่นอนแล้วแหละ ถ้าเรานอนคนอันนี้คือเราต้องนอนสองคนขอฉี่ก่อน
พี่เคสลองเอาอะไรมาตัดไหมอ่ะ
ไม่มีอะไร
นี่ใช่ใช้อันนี้
ถุงขยะ มันเป็นที่นอนเราคิดอะไรอยู่
โอเค
โอเคแหละโอเคไหม
หมอนนุ่มนะแต่ว่าถุงขยะเหม็น ดูเหมือนเราจะต้องนอนคืนนี้นะ
ไม่อ่ะพี่เคสจะออกคืนนี้ให้ได้ไปดูนี่อะไรอีก เทป มีดินสอด้วยแหลมด้วยนะเนี่ย
เราจะเขียนอะไรอ่ะ
ก็เรามาวาดรูปกันดีกว่า อุ้ยมันไอ้นะเฮ้ย
พี่เคส
เราคิดเหมือนพี่เคสไหม
เคสมันอาจจะใช้นานนะ แล้วโอกาสอาจจะมาและเห็นน่ะ ทำยังไงดีอ่ะเดี๋ยวเราขุดเป็นรูๆเล็กๆตรงนี้นะ
เราว่าเป็นสี่เหลี่ยมก่อน
ประมาณนี้โอเคไหม
โอเค ว้าวเขาได้ยินไหมเนี่ย
รู้แล้วได้รู้แล้วนี่ นี่เลย
มา
พี่เคสรู้แล้วเดี๋ยวเขาจะได้ยินพี่เคสร้องเพลงไปก่อนนะ
ฮะ
ร้องเพลง
J B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วพี่เคสนี่ ยังไงเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้นะ
อ๋อปิดเหรอ
ปิด
เฮ้ยมีเทปมีเทป
เดี๋ยวเราจะปิดแบบนี้นะ โอเค
เทปเดี๋ยวเขามาแล้วเว้ย มันจะไม่แปลกเหรอ
ไม่แปลกหรอกเขาให้เทปเราก็ต้องใช้เทปอ่ะ
แต่ถ้าเราทำใหญ่กว่านี้เราต้องใช้นี้แล้วนะ
แต่เขามาแล้ว
ไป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 ใส่
นี่
ครับครับมีอะไรเหรอคะ
ฉันจะถามว่าเธอหิวน้ำไหม
โอ้หิวมากหิวมากค่ะ
รอแป๊บหนึ่ง
โอเคโอเค
เอาน้ำ
อ่าโอเค ขอบคุณค่ะ
กินน้ำ
อยู่กันเงียบๆด้วย
ค่ะค่ะ
แล้วก็อย่าเสียงดังด้วย
ค่ะค่ะไปได้แล้ว อุ้ย
อุ้ยขอโทษทีมันเลอะอะทำไงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่เคส ดูนี่สิ เนี่ย
เฮ้ย
มันทำให้กล่องกระดาษ
ไหนหน่อยดิ
นี่
เฮ้ยมันทำให้ กล่องกระดาษเปียกงั้นแสดงว่า ตรงนั้นแกะ นี่ไงนี่
เฮ้ย
ครับครับมีอะไรเหรอครับ
นั่นอะไรอ่ะ
โอ้ยว่าทำน้ำหกอะค่ะ
ใช่เราเล่นสงกรานต์อยู่ก็เลย
เก็บให้เรียบร้อยด้วยอย่าให้รกนะ
โอเคโอเคค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ถามว่าจะเอาอะไรอีกไหม
เอา
น้ำอีกแก้วไหม
เออได้
ได้ ขอสองค่ะสองแก้วเลยค่ะ
สองแก้ว
ได้รอแป๊บนึง
เกือบแล้วเฮ้ย มาเดี๋ยวเราทำต่อเดี๋ยวเราต้องทำตรงนี้กับตรงนี้นะ เราต้องรอให้ตอนกลางคืนก่อน
ใช่เพราะว่าตอนนี้กาดยังวนเวียนอยู่นะคะถ้าเราออกไปกระทันหันกาดอาจจะมาจับเราอีกครั้งหนึ่งแล้วกลับมาอยู่ในคุกแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ในกล่องกระดาษคุกก็ได้อาจจะเป็นเหล็กเลยนะ
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ
มืดแล้วอะหิวข้าวแล้วคืนเนี้ย เราเนี่ย จะอยู่ที่นี่อีกคืนเนาะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ ทำอันนี้ให้เสร็จแล้วก็ตอนกลางคืนตอนนั้นอะออก
เชื่อนะว่ามันออกได้
ไม่รู้เหมือนกันนะเราก็ต้อง ก็ต้องดูเนาะ อยากกินแฮมเบอร์เกอร์กับสปาเกตตี้คาโบโนนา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  แล้วก็
อยากกินน้ำส้มอยากกินขนมเดี๋ยวเราลองขอการไหม
ช็อกโกแลต
เฮ้ยมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ข้าวต้ม
นันน่า
เดี๋ยวผู้คุม
ผู้คุมคะ
อยากมีแบบว่าน้ำส้ม
ไม่มี
ช็อกโกแลตไหมอ่ะ
งั้นขอผ้าห่มหน่อยได้ไหมหนาวมาก
มีแค่นี้แหละก็เอาแค่นี้
นะ
ไม่มีแล้ว
หนูคิดว่าถ้าเราหนีไปนะ กาดเขาก็คงสงสัยว่าเราหายไปไหนพอเขาดูที่เนี่ยของเรา ก็จะเห็นแล้ว เราไม่อยู่แล้วเขาก็จะรู้ว่าเราหนีออกไป หนูคิดว่าเราต้องมี อะไรมาเนาะ
แทนเรา
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า
เป็นตัวปลอมอะ
ตอนนี้เรา ยังไม่มีอะไรที่มันแทนเราได้เพราะว่าตัวเราใหญ่เกิน เราต้องขออะไร
ถ้าเรามีผ้าห่ม ใหญ่ๆนะ
พรุ่งนี้บรี แกล้งไม่สบาย
แล้วเราก็จะได้ ผ้าห่ม
อร่อยอยู่นะข้าวคลุก
พี่เคสดูเหมือนเราจะต้องนอนที่นี่นะ
สรุปคือคืนนึงใช่ไหม
ใช่ นอนกัน โอ้ย
ฝันดีนะ
ฝันดี
เดินได้แล้ว
อะไร
ฮะ
นี่มัน6 โมงนะ
เช้าแล้วเหรอ
ใช่ตื่นได้แล้ว
โอ้ย
ขอนอนต่อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ต้องทำอะไรบ้างอะ
ออกกำลังกาย
ฮะ
ข้างนอกเหรอ
ตรงนี้
ไม่ได้ออกกำลังกายมานานและเราต้องทำแบบยายเฉอยนะคุณยายเฉอยของคุณยายของฉันเนี่ยเขาทำออกกำลังกายดีที่สุดเลย
โอเคมา
เราก็จะ
โอ๊ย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 เซ็ง
เลขเข้ามาจ้ะเลขเข้ามา
โอ๊ยเหนื่อย
เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยตัวร้อนเลยอะค่ะขอยาแล้วก็ขอผ้าห่มขอหมอนข้างได้ไหมคะเพราะว่าหนาวมาก
โอ๊ยหนาวโอ๊ย
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
โอ๊ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
นอนก่อนสิ
นอน เจ้าเจ้าโอ๊ยไม่สบาย พี่เคทเตรียมพร้อมนะ
A B C D E F G H
โอ้ยเฮ้ยพี่เคทมันไม่แหลมแล้วอะ จะทำยังไงดีเนี่ย
มันได้แค่นี้เองอะ
งั้นเดี๋ยวเราเทปก่อนนะไม่งั้นเขาจะมองเห็น
พวกนายทำอะไรอ่ะ
อ๋อทำหน้าต่างคิดถึงอยู่ข้างนอกอะ
อยู่กันเงียบๆด้วยอย่าเสียงดังหนวกหูเสียงดังไปถึงข้างนอกเลย
พี่เคท กาดไปแล้วเดี๋ยวเราทำ อันนี้ต่อนะ เกือบได้แล้ว โอเค เหลืออีกแค่ข้างนี้กับตรงนี้โอเค
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใส่ คุมทั้งหมดเลย แล้วเราก็ต้องโอเค มาทำอะไรต่อ แล้วก็หนูจะลองออกนะ
ได้ปะ ยังเอา
ยังอีกนิดนึง จะได้ไม่เหมือนว่าเราออก นะพี่แคทออกก่อนเลย ออกได้ไหมอุ้ย โอเคตามมาแล้วไปได้หนึ่ง
เฮ้ยนี่ลุกขึ้นมากินยาได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่นตื่น ทำไมเงียบจังวะ เฮ้ยตื่น ตื่นตื่นลุกขึ้นมากินยา เฮ้ย ไม่เงียบวะ ตื่นตื่นเฮ้ย เฮ้ย หลอกฉันนี่วะ เฮ้ย พวกโจรพวกนี้มันฉลาดจริงๆ ต้องรีบไปจับแล้วแหละ
เราต้องวิ่งหนีไปเร็วๆนะ
ใครอ่ะไม่รู้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค พร้อมยัง ไปเลย
หยุดอยู่นี้นะ ไอ้พวกโจรทำไมมันไวอย่างนี้เนี่ยอ๋อ แล้วหยุดอยู่นี้นะ
โอ้ย เคทเราเป็นอิสระแล้ว
เย้เราออกจากกล่องกระดาษคุกได้แล้ว
เพื่อนๆคะ ตอนนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยพวกโจร
อย่าหนีนะหยุดเดี๋ยวนี้